กลับมาอยู่กันต่อกับ LWC Super Champ นะครับผมศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ LWC LWC Super Champ นะฮะเชียร์กันมันสะใจครับกับรอบนี้นะฮะมวยพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับผมมวยซ้ายโคตรเซียจากนนทบุรีพกอาวุธหนักมาต่อกรกับนักรบมักยาจอมอึดนะฮะมวยขาลุยหมัดพิฆาตจาก hungary นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะดูนะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะพร้อมลุ้นรางวัล Fight of the Night ครับคู่มวยดุเดือดนะฮะแล้วก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับและใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้นะฮะด้วยท่าเตะก้านคอเข่าลอยหรือว่าศอกกลับนะครับรับไปเลยจากแอนตาซิลโบนัสนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและท่าจระเข้ฟาดหางอีก สามหมื่น บาทครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ This is the fifth bout of tonight Thailand versus the fighter from Hungary from the blue corner please welcome Patrik Szána. He been through for forty-one fights, thirty-one wins and nine losses. ดีกรีแชมป์ยุโรปนะฮะอาวุธหนักหน่วงจริงๆครับและชั้นเชิงก็ไม่ธรรมดาด้วยนะครับผม มาถึงมุมแดงกันบ้างนะครับผม ขอต้อนรับนะครับ Please welcome ไชยชาญ เพชร ปตอ ชกมาแล้วถึง เจ็ดสิบสอง ไฟต์นะครับ ชนะไปแล้ว สี่สิบเก้า นะฮะ แพ้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เสมออีก สอง นะฮะ คนนี้นี่โอ้โห ดาวดังขวัญใจจอตู้ครับ ต่อยทีไรนี่ได้ลุ้นตลอดนะครับ กับปันซ้ายนี่หนักมากๆนะฮะ ประสบการณ์ก็สูงมาก และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีไฟต์นี้นะฮะ คุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับ
คู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในบรรยากาศของศึกมวยรอบ Global House กลางปี ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับซ้ายโคเซียนไชยชาญ เพชร ปตอพบกับแพทริกซาน่าจอมระห่ำจาก hungary ครับ
อ่ะติดตามครับแฟนๆครับ นี่คือเจ้าหมูบินของผู้บรรยายครับ เห็นมันตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ คุณพ่อก็เป็น เอฟ ซี คุณลูกก็เป็น เอฟ ซี ครับ ไชยชาญ เพชร ปตอครับ ชกมวยจนได้ดีครับ ได้รับราชการเป็นทหารเป็นรั้วของชาติเป็นศาสตร์ของแผ่นดินนะครับวัยยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบห้า เก่งมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วครับเด็กคนนี้แต่ว่าหุ่นจะเจ้าเนื้อหน่อยครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเพลงเตะของเขานะครับ เตะระเบิดเถิดเทิงครับ อาจจะเสียเปรียบรูปร่างหน่อยคุณมารุตชกกับใครก็เตี้ยสั้นครับ
ฉายาสายโคเซียนี่ต้องบอกว่าไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ วันนี้จะเจอกับจอมบูจอมระห่ำจาก hungary ครับ Patrik Szána วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรในทีมของ phuketfightclub ครับ
ครับ
Global House นะครับมีช่างดีบริการครบจบเรื่องบ้านบริการงานช่างมากกว่า ห้าสิบ รายการครับศูนย์รวมช่างครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย Power by Global House และนอกจากนี้นะครับก็ยังร่วมสนุกนะครับทายผลการแข่งขันครับใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีทายถูกลุ้นรับรางวัลพิเศษจาก Global House ครับร่วมสนุกผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สัปดาห์นี้จากแบรนด์ Eris ของรางวัลมูลค่ารางวัลละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ห้ารางวัลครับ ทายผลก็เหลือเวลาประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับทายผลได้ถึงทุ่มสิบห้านะครับ
ครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือกีฬามวยไทยแท้ครับมงคลภาพประเกียรติไหว้ครูนวมเต็มนะครับปีกองสดสด จะสามยกสี่ยกห้ายกก็ว่ากันไปครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาวางกฎกติกาปรับปรุงคุยกันใหม่ครับก็สนุกมากขึ้นนะครับดูแล้วเข้าใจง่าย น้องๆนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ๆหันมาดูแบบนี้เยอะครับคุณมารุตครับ สร้างสรรค์กีฬาครับ นี่ครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับ ไหวครูสวยงามครับลงตามจังหวะปีกองนะครับ ดูครับอาจจะดูหุ่นเจ้าเนื้อหน่อยครับแล้วก็เป็นหุ่นแบบนี้แหละครับ รูปร่างของไชยชาญเพชรปตอ
สำหรับเออร์ดากอลเชคที่เข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเจอกับใครก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นการจับฉลากครับ
พิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับกรรมการ ใช้กรรมการรุ่นใหม่ๆครับดาวรุ่งขึ้นมาทำหน้าที่นะครับ เอาละครับ ดูมุมซ้ายมุมขวาซ้ายมือก็ยังเป็นคุณสำเนียงนวรัตน์นะครับ อดีตหัวหน้าเทศกิจเทศบาลนนทบุรี แล้วก็ท่านได้สวมหมวกอีกใบหนึ่งครับเป็นหัวหน้าค่ายมวยอะตอม muaythai ยิมครับอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ นี่ครับคนรุ่นใหม่ๆก็หันมาสนับสนุนนะครับ ทำยิมสร้างค่าย ใช้กีฬามวยไทยไว้ออกกำลังครับร่างกายแข็งแรงครับใครที่มีความสามารถก็พัฒนามาเป็นนักกีฬามวยอาชีพได้ครับ อ่ะมาเลยนะครับใครอยากจะทำการแข่งขันที่นี่ครับ muaythai ไร้เกมการพนันนะครับทำ muaythai ให้เป็นกีฬาคุณเปรม สาวสิงห์ยอดแสนชัยคุณสมนึกพัฒบุรีครับ รวมถึงท่านพลตรีวัฒสันพึ่งสำเภาด้วยครับท่านเป็นที่ปรึกษาของสนามมวยนะครับในฐานะโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันครับคุณมรุต
โอ้ตัวใหญ่จริงๆครับ Patrik Szána รอบรองชนะเลิศในรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี้จะต่อยกันอีกทีนู่นเลยครับเดือนกรกฎาคมนะครับ
อ้าวนี่ครับ
<laughs> เสียหลักไปก่อน
ไม่ธรรมดาครับแพทริกนี่ถือว่าเก่งเลยนะครับจาก phuketfightclub
โอ้หมัดน่ากลัวครับ Patrik Szána โถมต่อยทั้งทีนี่ ต่อยทั้งตัวเลยครับ
อืมเอาครับ อย่ารับนะครับอย่ารับจ่ายได้จ่ายเลยครับ ไม่ใช่เป็นผู้รับเหมารับเหมาก่อสร้างได้สตังค์ครับถ้าเป็นผู้รับเหมารับแข้งรับเข่า แม่อาจจะสลบได้ครับ โอ้โหไม่ใช่เฉพาะศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับดูแผ่นหลังครับ แม่ ครบหรือเปล่าครับห้าแถวเก้ายอดเสือเพ่นอ้าวจะช่วยได้หรือเปล่าโดนศอกแตกไม่แตกตามลุ้นกันครับ
วันนี้เหนื่อยแน่ครับสำหรับไชยชาญครับ ไม่หมูนะครับ Patrik Szána โอ้โหสับล่างไปครับ เจอกับใครนี่ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบรูปร่างครับแต่ว่าเรื่องของฝีไม้ลายมือนี่โอ้โหต้องบอกว่าระดับซือแปะครับ
ครับ คุณพ่อก็มาเชียร์นะครับวันนี้ พ่อของไชยชาญ อ้าวดันลงลงไปอีก ชั่งน้ำหนักล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ต้องบังครับไม่บังไม่ได้ครับซ้ายกับขวา ขวามายกซ้ายบังซ้ายไปขวายกรับครับ บนล่างดูให้ดีครับหมัดมวยซ้ายไปอ้าว เริ่มจะคุมได้เริ่มจะวางคืนได้เหมือนกันครับอ่า อืมนี่ครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะจับจังหวะได้เลยนะครับชัยชาญครับ
นี่ นี่ครับ นี่โอ้ยบาทาลูกพักครับแม่แพทริกถีบหน้าเลยครับ เอาละครับ อืมนี่ครับสนุกนะครับดูครับการออกอาวุธ มามีศอกหน้าด้วยครับทางด้านครับแพทริก โอ้โหแลกกันเอาแล้วครับคุณมารุตทีต่อทีแล้วนะครับ
ตอนนี้ สายเริ่มไหลลื่นเลยครับไชยชาญเพชรปตอ แต่ว่าแพทริกนี่ก็ยังไม่ทิ้งลายครับ พยายามออกขวาให้เร็ว นะครับ
โอ้ยจังหวะสองซ้ายเข้าครับ แม่ซ้ายกับขวานี่อย่าไปใฝ่สูงครับขอบกางเกงอย่างเดียวครับ ไม่ว่าแพทริกหรือไชยชาญ ถ้าเตะสูงมันจะมองเห็นดึงนิดเดียวหลุดครับ ดูครับต่อยกัน มา
มีหลวงลำตัวด้วยนะครับไชยชาญเพชรปตอโอ้แต่ว่า
ดูครับมาไม่เปรี้ยจริงๆนี่ยืนระยะยากนะครับสามยกก็จริงแต่ว่าดูการออกอาวุธนะครับ นี่ครับเหลี่ยมตัวครับอ่า ลูกแก่ลูกกันต้องมีครับศิลปะแม่ไม้ muaythai เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับ มาดูแพทริกเดินครับโอ้ยซ้ายขวาติดนักแข้งครับเอาแล้วครับ รวบในตั้งกำแพงไว้อ่า
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ คู่นี้ยังอยู่ในบรรยากาศของศึกมวยรอบ Global House กลางปีศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ดูอาวุธครับโอ้โหลูกนี้โดนเตะไปที่ข้อพับนะครับช่วงต้นยกนะครับไชยชาญโดนไปก่อน จากนั้นก็ซ้ายเริ่มจะลื่นไหลครับ นี่ครับแพทริกพยายามออกขวาก่อนนะครับแต่ว่าลูกนี้เข้าเต็มๆครับซ้ายของไชยชาญ ทั้งหมัดทั้งแข้งเลยครับ ลูกนี้บาทาลูกพัก
นี่ครับซ้ายคืนครับ ไชยชาญเพชรปตอ อ่ะนี่คืออัตลักษณ์ของกีฬา muaythai ครับนวมเต็ม มงคลผ้าประเจียดไหว้ครูสามยก สนุกสนานครับ ถูกต้องแล้วก็ถูกใจครับแหมแผ่นหลังของแพทริก โอ้โหลามมันถึงน่องถึงขาครับคุณมารุตครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นแทททูส่วนหนึ่งก็เป็น ศาสตร์เป็นศิลป์ครับเรื่องของความเชื่อครับแต่ว่านักมวยนี่ต้องร่างกายแข็งแรงครับมีระเบียบวินัยข้อสำคัญมีความซื่อสัตย์กับวิชาชีพครับอย่าคิดคดทรยศกับวิชาชีพมวยครับ
แต่ปักหลักไม่ถอยเลยครับวันนี้ไชยชาญอ้าวบิดล้มลงไปครับ อาศัยเหลี่ยมครับลูกนี้ มาแล้วครับแข้งซ้าย โอ้โห
ต้องขยันหน่อยครับต้องขยันหน่อยครับไชยชาญ อย่าอยู่ข้างเชือกครับ
เดินกดดันตลอดนะครับ Patrik Szána มาเลยครับแข้งขวา ชิงเดินเข้าทำก่อนครับ ซ้ายคอยสกัดไว้ครับไชยชาญ
สั่งกำแพงไว้ครับไชยชาญแม่ดักแม่ต้องระวังอุ้ยแม่ระวังครับลูกตามน้ำโดนเข้าไปกระโดงคางน็อกได้นะครับ
โดนไปนิดหนึ่งครับ โอ้โหเอาใหญ่เข้าหาเลยครับทางด้านของ Patrik Szána
สะเทือนหรือเปล่าครับไชยชาญออกอาวุธไปสะเทือนไหม แม่พัวนัวพัวพันครับ ล็อกแขนเอาไว้ สายออกไหม สายออกไหมเอาซ้าย เตะแล้วรวบไว้ แทงซ้ายเอาแล้วครับ ขอบคุณโกลบอลเฮาส์อีกครั้งหนึ่งครับคืนกำไรด้วยการจัดมวยรอบนะครับ ให้แฟนๆได้ติดตามกันทางช่องแปดทุกวันเสาร์ครับ สัปดาห์นี้เสาร์นี้เป็นเสาร์แรกครับเริ่ม
โอ้โห
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แล้วก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกยาวๆครับคุณมารุตครับมาเร็วนิดนึงนะครับ เดิมแล้วเราเคารพธงชาติก่อนครับแล้วเจอกัน
อ่ะมาเร็วมันเร็วครับ
ดูแบบยาวๆเลยจนถึงสองทุ่มว่ากันอย่างนั้นเอาไปซ้ายมาติดแข้งขวาแทงเอาหักเทลงไป นี่ครับ muaythai ต้องอย่างนี้ครับ ลูกแก้ลูกกันครับ ไหวครูนวมเต็มซ้ายซ้ายไม่ใส่ไม่ได้ครับซ้ายต้องเตะครับนี่ครับ เตะไม่เตะแล้วจะโดนแพทริกเตะขวานะครับทางด้านของไชยชาญ
แม่แพทริกนี่เงื้อนานนี่โดนซ้ายของไชยชาญไปแล้วนะครับ มองพี่เลี้ยงนิดนึงครับแพทริกเอายังไงดีเข้ามาโอ้โหนะครับซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โหจะตั้งศอกครับ
ขยับมาจะปักศอกโอ้โห
โอ้ชาวต่างชาตินี่ฝึกอย่างไรนี่กล้าออกนะครับ แล้วมาสังเวียนนี้ถูกตลาดเลยนะครับแบบนี้ครับมาเลยครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยรางวัลพิเศษจากแอนตาซินมีให้นะครับมีมวยรอบ Global House มีมวยรอบเงินใจโยอ้าวช่วยกันส่งเสริมครับ ต่อยอดกันไปอ่ารอบสู่รอบ แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะชิงแชมป์ของลุมพินีครับ เราว่างเว้นมาโอ้โหตั้งแต่ปีหกสองครับ เจอภัยโควิดเข้าไป วันนี้ขนองศึกจะชิงแชมป์กับมาเทียสครับถือว่าถูกคู่เลยครับ คู่หน้าห้ายกเต็มๆเอามาตีตีไม่ได้กรรมการแยก ตัวใหญ่มากครับทางด้านของ Patrik Szána
ช่วงท้ายปลายยกครับยกสองขยับเข้ามาครับแข้งซ้ายมาแล้วครับไชยชาญ
อืมดูครับ ล็อกรวบเอวนะครับ ปฏิภาณไหวพริบมันสมอง ไอ คิว มาครบครับพักสักครู่
กลับมามันกันต่อครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับไปดูภาพช้าครับยกที่แล้ว โอ้โหเข่าแน่นๆครับของ Patrik Szána และดูครับ ลูกแก้ลูกกันของไชยชาญวางแข้งซ้ายครับ Patrik Szána ขยับจะเอาคืนทันทีเตะหลุดครับโอ้โหโดนสิครับแบบนี้ เต็มเต็มสะโพกครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับ นี่ครับโฉมหน้าของ Patrik Szána ครับนักสู้จาก hungary phuketfightclub นะครับส่งเข้าประกวดโอ้โหดูรูปร่างโครงสร้างครับ ชาวต่างชาตินี่เขาปักหลักอยู่เมืองไทยยาวๆครับ เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยข้ามน้ำข้ามทะเลมาแบบเสียสตังค์เรียนนะครับ เพื่อ พิสูจน์ตัวเองครับ ในอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทย แล้วก็รู้จักกฎกติกามารยาทอย่างดีครับ นอกจากมวยไทยแล้วอาหารไทยวัฒนธรรมไทยยกมือไหว้ก็สวยงามครับ อ่าครับบนเวทีครับ สายหน้าเตะไปด้วยครับทางด้านของไชยชาญเพชรปตอ กรรมการพิเชษครับบนเวที
โอ้โหเดินลุยต่อยแหลกแล้วครับตอนนี้ครับ Patrik Szána ไม่สนอะไรแล้วละครับ ต้องระวังให้ดีนะครับไชยชาญครับ สายหยุดออกเมื่อไหร่นี่โดนแน่รวบแขนไว้ครับ แม่ต้องออกอาวุธนะครับ รวมเอาเหลี่ยมมวยอย่างนี้ที่นี่ไม่มีแต้มให้
ต้องขยันออกอาวุธครับก่อนจะขึ้นสังเวียนนี่เรียกนักกีฬาทั้งหมดเรียกนักมวยทั้งหมดมาฟังกฎกติกาครับ กรรมการอนุชาจะเป็นคนพูดเป็นภาษาไทยและมีล่ามแปลนะครับ น้องๆก็เข้าใจแล้วครับวางกฎกติกาเสียใหม่ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาสนุกมากขึ้น แล้วก็คงความเป็นอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทยไว้ด้วยครับ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ครับไชยชาญ ไม่ต้องโต้เยอะๆครับต้องโต้บ้างครับ ออกได้ต้องออกครับ ยกบังซ้ายคืนอ่าครับสวยครับลูกนี้ อืมแพทริกแกก็ขยันเดินจริงๆครับ เดินทิ่มเดินกระแทก
โอ้ทำไปเล่นนะครับเนี่ย จะค่อยๆยุบลงไปนะครับถ้าไม่โต้ครับ
นั่นครับ ช่างล่วงหน้าหนึ่งวันครับแม่อย่างว่าครับใหญ่กล้ามเนื้อโครงสร้างของชาวต่างชาตินั้นแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
แล้วนาทีนี้แม่ เวทประมาณสัก ไลท์เวทขึ้นไปนี่กินชาวต่างชาติยากแล้วนะครับ กล้าเรียนกล้าออกกล้าแลกกล้าโชว์ครับ เอาครับเราในฐานะคนไทยก็อย่าย่ำอยู่กับที่ครับ ใส่ไปครับ หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาต้องเติมเข้าไปทุกๆค่ายครับ
โอ้ขยันจริงๆครับ Patrik Szána ครับออกโดนไม่โดนถูกไม่ถูกนี่ออกไว้ก่อนครับ ทั้งเข่าทั้งแข้งขยับเข้าไปใกล้ๆวางซ้ายครับยังโดนไม่จังครับไชยชาญ โอ้โหดูครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับความใหญ่นะครับ เดินไปชนไปอัดไปกระทุ้งไป แม่เจ้าหมูบินของผมจะเตะไหวหรือเปล่าครับซ้ายแม่ล็อกเอว ออกด้วยครับต้องออกด้วยครับนี่ครับกรรมการก็จะไม่ให้กอดกันนานนะครับ เพื่อให้เกมนั้นสนุกมากขึ้น
รอจังหวะครับไชยชาญ ออกก็ยังโดนไม่จังครับตรงกันข้ามกับแพทริกครับมานี่แต่ละที มาเป็นชุดเลยครับ เหลืออีกไม่ถึงยี่สิบห้าวินาทีครับ
อ่าครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดาใจกรรมการครับออกหน้าไหนนะครับ เสียงของผู้บรรยายนี่จะไม่เล็ดลอดออกไปภายในสนามนะครับ จะได้ยินเฉพาะหน้าจอช่องแปดเท่านั้นนะครับมีหลายๆคนถามมาเวลาบรรยายมวยนี่แม่ นักมวยหรือแฟนมวยในเวทีได้ได้ยินหรือเปล่าไม่ได้ยินนะครับ เอาครับอีกนิดเดียวครับ
แม่เตะหลุดครับไชยชาญ
โอ้โหเป่าปากครับคุณมารุตเก้านาทีก็จริงแต่ว่าเหนื่อยแทบขาดใจแล้วครับ ใส่กันเต็มๆครับแล้วดูครับบนเวทีนั้นจบแล้วจบเลยนะครับ เกมการต่อสู้ของลูกผู้ชายบนสังเวียนเลือดครับ คู่หน้าห้ามพลาดครับคะนองศึกกับมาเทียสถูกคู่ครับ ชิงแชมป์ของสนามมวย lumpiee ครับดูภาพช้าครับ ช็อตงามๆครับ
ดีครับเตะเข้าไปบริเวณพับในนะครับ Patrik Szána ขยันออกอาวุธนะครับนักมวยจาก hungary นี่ครับแหมซ้ายโดนเข้าไปพับนอกเหมือนกัน แล้วดูเข่าครับดูครับอัดเข้าไปสองเข่า อ่ะไปฟังผลการแข่งขันครับจากคุณหลุยครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะฮะคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วนะครับ และกรรมการทั้ง สาม ท่านนะฮะให้ชนะอย่างให้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด ทั้ง สาม ท่านเลยนะฮะ และผู้ชนะก็คือ Patrik Szána from Hungary ยินดีด้วยนะฮะ และผู้ชนะนะครับจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทจาก Global